ครับสวัสดีครับ ดูนะครับว่าชายคนนี้ มาทำอะไรนะครับ เอ้า เพื่อนนี่เนาะ
เบ้าต้อยครับผม
เอ้าจะมาเอ็ดเป็นเรือคำคำมืดๆนี่ไหม
โอ้ยมาถ่ายคลิปครับผมเออ
บ่คือท้ายดึกท้ายดื้นแท้นี่นะ
ถ่ายหรือใครเดินอยู่มาถ่ายนั่งถ่ายอยู่แต่อันกาแฟโกโก้นี่แหละครับผม้
โอ บ่อ๋อเนาะบัดนี้เนาะ
เออ ครับอืม
เพื่อเด้บัดนี้เนาะเพื่อเด้ เนาะโอ้ มากาแฟกกอน
บ่าวต้อยกกอกครับ
ก็มีน้ำเมื่อไงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
นั่งไลฟ์อยู่นี่สักสักพักคุณละครับผม
โอ้มื้อละจักรอบไหลนี่
ฮะ
มื้อละเห็นเจอมื้อละจักรอบ
เมื่อหลายรอบอยู่ได้ครับสองรอบสามรอบอ้ยู่ได้
โอ เจ้ามีลงร้านค่อยบ่มารอบนี่ลงเลยบ่
ลงแล้วเนาะ
สงสัยเจ้าเฮาร้านผิดเนาะ
เอ้ยทำใหม่หมดเลยพ่อแม่น้องเอ้ยทำไม กาแฟกกอกทำไมทำใหม่หมดเลยหลงร้านเลยพ่อแม่น้องนะ
<laughs> อ๋อ นี่คือบ่าวต่อยนะครับไม่ใช่ชาย
ครับ
นิรนามที่ไหนนะครับคือบ่าวต่อยนะครับตอนนี้มีคนติดตามเยอะหรือยังครับมานั่งอยู่ร้านกาแฟนะ
ครับผม ตอนนี้มีคนติดตามอยู่หมื่นหก
โอ
สามร้อยครับผ้ม
เห็นว่าช่วงนี้ใครไลค์นี่รู้สึกว่ายอดติดตามขึ้นเนาะ
ครับผมก็
บ่าวต่อยขึ้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
โอ้ก็เอานะครับ เอฟซี
อืม
กาแฟกกอกก็ถ้าชมก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวต่อยกกอกด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยเด้อพ่อแม่น้องเด้อ
ครับผม สมัยขายกล้วยขายหมูยอขาย เผลอเนาะน้ำเดียวหลายอันเนาะเอา
ครับหลายอย่างสู้มาด้วยกันนะครับเอ่อขายเห็ดขาย
ครับผม ขายเห็ด
เอ่อของป่านะครับผม
โอ้ของป่านี่ก็คือว่าคนป่านี่บ่
เออหน่อไม้หน่อไม้เอ้าคือ
<laughs> มา
เออ เห็ด
<laughs> คือคนป่าอยู่บ่เฮา
เออ
ทั้งผู้เนาะ
ครับคนเทิงภูครับ
ของพื้นบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผมของพื้นบ้าน
ของพื้นบ้านนี่แหละก็กล้วยนะครับปลูกเองเอามาขายนะครับผมมีหน่อไม้หน่อมันเนาะ
ครับ ครับ
ขายกล้วยและเป็นหลักบ่อต่อยก็มาหุ้งมาอื้อมาฟักนะครับ
ครับ
เอาพระสองเนี่ยเนาะเพิ่นก็ได้
ครับผมยังไงก็อย่าลืมบ่าวต้อยกกอกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เอ
ช่องน้อยๆครับผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมพ่อพี่น้องนะ
อ ครับผม ครับผม ครับ
บ่าวต้อยกกอกครับ
อยู่ในพื้นที่แท้ๆเนาะ
ครับคนในพื้นที่แท้ๆครับผมช่วยสนับสนุนด้วย
พื้นที่แท้ๆเลยเนี่ยไลฟ์ เห็นว่าไปนั่งไลฟ์อยู่หลายมุมนะครับ
ครับผม
หลายมุมมากๆเลยนะครับบ่าวต่อยนะครับผมเอาทุกมุมให้แบบ ยิ่งกว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ
ครับผม
โอ้สุดยอดนะครับก็นี่ยังไม่กลับอยู่นะครับก็นั่งดูเดี๋ยวจะมาอีกสักรอบหนึ่งมั้งนี่ โอ้เดี๋ยวจะมานั่งเฝ้าบริเวณแถวสภากาแฟกกอกนี่นะครับแล้วก็
ครับกลัวกลัวคนจะมาลักเสาเอก
ใช่
<laughs>
<laughs> โอ
โอ้
นะครับผม
มามาดี
นี่ก็เปลี่ยนป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนแล้วก็
อืม
ให้บ่าวต่อยดูเป็นรปภอยู่แถวร้านกาแฟกกอกนี่นะครับแถวหน้าบ้านลุงแถวนี้เนาะ
ครับผม มาประจำบ่าวต้อยมาประจำ
นะครับมาประจำ นะครับอ้าวใครจื้อได้กับวันนี้รถบ่าวต่อยเด้ออันนี้ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็บ่าวต่อยกกอกเด
ครั้บผมฝากด้วยครับ
อครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ